สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Weapons History World ช่องที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของอาวุธและยุทโธปกรณ์ระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกขนานนามว่าปีศาจร้ายแห่งยุคสมัยอย่างแท้จริง นั่นก็คือ RS-28 Sarmat หรือที่ชาวตะวันตกเรียกกันติดปากว่า Satan สอง หลายคนอาจจะคิดว่ามันคืออาวุธทำลายล้างที่น่ากลัวทางข้าน เท่าที่มนุษย์เคยสร้างมา แต่คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเจ้าเซตันสองที่น่าสะพรึงกลัวนี้ มันมีที่มาที่ไปอย่างไร และทำไมการมีอยู่ของมันถึงกลายเป็นตัวร้าย ที่กำลังค้ำจุนสันติภาพของโลกอยู่ทุกวันนี้ เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวความรักความเกลียดชังที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์และอาวุธของตัวเอง ความสัมพันธ์ที่เหมือนกับเราเกลียดมัน แต่ก็ขาดมันไม่ได้ มันคือบทเรียนที่สอนให้มนุษย์เรียนรู้ถึงการควบคุมความรุนแรงของตัวเอง เพื่อรักษาโลกเอาไว้ มาครับ มาดูกันว่าในความน่ากลัวของมันมีความหวังอะไรซ่อนอยู่บ้าง ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น จุดเริ่มต้นของเซตันสองไม่ได้มาจากไหนไกลเลยครับ มันคือการพัฒนาต่อยอดมาจากขีปนาวุธข้ามทวีปในตำนาน อย่าง อาร์ สามสิบหก เอ็ม หรือที่นาโตเรียกว่าเซตันอีก ซึ่งในช่วงเวลานั้น เจ้าเซตันอีกคือขีปนาวุธที่ทรงพลังที่สุดในโลก สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นผู้ป้องปราม ไม่ใช่ผู้บุกรุก ครับ มันคือการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ร้อนระอุ ระหว่างสองมหาอำนาจ สหรัฐและโซเวียต แต่เบื้องหลังความตึงเครียดนั้น มันกลับเป็นการสร้างสมดุลแห่งอำนาจอย่างน่าประหลาดใจ เพราะเมื่อต่างฝ่ายต่างก็มีอาวุธที่สามารถทำลายล้างอีกฝ่ายได้อย่างสิ้นเชิง มันกลับไม่มีใครกล้าที่จะเริ่มสงครามเต็มรูปแบบเนี่ย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของ love hate relationship ที่แท้จริง เราสร้างมันขึ้นมาเพราะความกลัว แต่ความกลัวนั้นกลับทำให้โลกสงบสุข และเมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป เทคโนโลยีก็ต้องก้าวหน้าตามครับ ซาตันไอที่ว่าแน่ก็ถึงคราวที่จะต้องส่งต่อมรดกความยิ่งใหญ่ ให้กับทายาทคนใหม่ นั่นก็คือ RS-28 Sarmat เจ้าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้ถูกออกแบบมาเพื่อแก้ปัญหาและช่องโหว่ของรุ่นเก่าโดยสิ้นเชิง ซามัดไม่ได้แค่แรงขึ้น เร็วขึ้นหรือไกลขึ้นเท่านั้น แต่มันถูกสร้างมาเพื่อเอาชนะ ระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรูได้อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ได้พึ่งพาแค่ความเร็วอย่างเดียว แต่ใช้เทคนิคการบินแบบพาราโบลิก และความสามารถในการหลบหลีกที่ซับซ้อนทำให้การสกัดกันมันกลายเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยครับ ซามัดจึงเปรียบเสมือนจอมเวท ที่สามารถร่ายคาถาผ่านกำแพงป้องกันได้อย่างสบายๆทำให้มันกลายเป็นตัวจบเกมที่แท้จริง หนึ่งในหัวใจสำคัญที่ทำให้ซามัดน่ากลัวจนถูกขนานนามว่าเซตันสองก็คือระบบ Multiple Independently Targetable Reentry Vehicle หรือ M I R V นี่แหละครับ แทนที่จะบรรทุกหัวรบแค่หัวเดียวเหมือนขีปนาวุธรุ่นเก่าๆ ซามาดสามารถบรรทุกหัวรบขนาดใหญ่ได้สูงสุดถึง สิบถึงสิบห้า หัวรบเลยทีเดียว ลองนึกภาพดูสิครับ ขีปนาวุธเพียงลำเดียวถูกปล่อยออกไป แต่เมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ มันกลับแยกตัวออกเป็นหัวรบย่อยๆจำนวนมาก แต่ละหัวสามารถมุ่งหน้าไปทำลายเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ พร้อมๆกัน นั่นหมายความว่า ขีปนาวุธเพียงลำเดียว ก็สามารถทำลายทั้งเมือง หรือแม้กระทั่งทั้งประเทศได้ ในคราวเดียว นี่คือความโหดร้ายที่ถูกบรรจุลงไปในขวดแก้ว เพื่อใช้เป็นยาป้องกัน แต่ในความน่ากลัวที่กล่าวมาทั้งหมด ซามัดกลับมีจุดอ่อนที่น่าขันอย่างไม่น่าเชื่อครับ ด้วยน้ำหนักและขนาดที่มหาศาลทำให้การเคลื่อนย้ายและติดตั้งมันเป็นเรื่องที่ยากและวุ่นวายสุดๆ จนมีเรื่องเล่าขำๆ ว่าการติดตั้งซามัดแต่ละครั้งต้องใช้กำลังคนและเครื่องจักรจำนวนมหาศาล ราวกับกำลังย้ายตึกสูงเลยทีเดียว และเพราะขนาดที่ใหญ่โตของมันทำให้ SatanII กลายเป็นเป้าสายตาที่ค่อนข้างชัดเจนในช่วงก่อนการยิง แต่เมื่อมันถูกปล่อยออกไปแล้ว มันก็เหมือนกับไก่งวงยักษ์ที่ถูกยิงออกมาจากโรงงานผลิต เอ้ย ไม่ใช่ครับ มันกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ นี่แหละครับ คือความตลกที่ซ่อนอยู่ในความน่ากลัวของมัน การเป็นจอมวายร้ายที่มีจุดอ่อนเล็กๆ ที่ทำให้เราอดขำไม่ได้ การมาของซามัดไม่ใช่แค่การอัปเกรดอาวุธธรรมดาด้า แต่มันคือการสร้างสมดุลแห่งอำนาจครั้งใหม่ของโลกครับ ด้วยอานุภาพที่ไร้เทียมทานของมันทำให้มันกลายเป็นไพ่ตายที่รัสเซียใช้ในการเจรจาต่อรองบนเวทีโลก ทุกครั้งที่มีการพูดถึงสงครามหรือความขัดแย้งใหญ่ ๆ เจ้าสามัดก็มักจะถูกหยิบยกขึ้นมาเป็นหัวข้อสนทนาอยู่เสมอ เพราะมันคือผู้เล่นที่ทุกคนต้องเกรงใจ การมีอยู่ของมันจึงทำให้โลกต้องหันมาเจรจาและหาทางออกร่วมกัน แทนที่จะใช้ความรุนแรง นี่คือ solution ที่เกิดขึ้นจากปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาเอง มันคือการใช้ความน่ากลัวเพื่อหยุดยั้งความน่ากลัวที่ยิ่งใหญ่กว่า ถ้าจะให้สรุปวิวัฒนาการของซามัดมันก็เหมือนกับเรื่องราวของม้าในสงครามครับ จากที่เคยเป็นแค่พาหนะธรรมดาธรรมดา ก็ถูกพัฒนาจนกลายเป็นอาวุธสงครามที่ทรงพลัง แต่เมื่อมีรถถังและเครื่องบิน ม้าก็ถูกลดบทบาทลงไปในที่สุด ซามัดก็เช่นกันครับ มันคือจุดสูงสุดของเทคโนโลยีขีปนาวุธนิวเคลียร์ ที่อาจจะเป็น generation สุดท้ายแล้วก็เป็นได้ เพราะในอนาคต เทคโนโลยีสงครามอาจจะเปลี่ยนไปสู่สงครามอวกาศ หรืออาวุธพลังงานที่ซับซ้อนยิ่งกว่านี้ การพัฒนาของซามัดจึงไม่ใช่แค่การสร้างอาวุธ แต่คือการสร้างประวัติศาสตร์ที่จะถูกจารึกไว้ว่าครั้งหนึ่งมนุษย์เคยสร้างสิ่งที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเอง แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าซามัดจะเป็นอานุภาพแค่ไหน มันก็เป็นเพียงเครื่องมือครับ เครื่องมือที่สะท้อนให้เห็นถึงความกลัว ความหวัง และความสามารถในการสร้างสรรค์ของมนุษย์พร้อมๆกัน ในวันที่โลกนี้ไม่มีอาวุธนิวเคลียร์อีกต่อไป ซามัดก็คงจะกลายเป็นเพียงเรื่องเล่าในหน้าประวัติศาสตร์ มันจะถูกจดจำในฐานะปีศาจร้ายที่ไม่เคยได้ออกอาละวาดจริง ๆ แต่กลับทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติภาพที่ช่วยให้โลกยังคงอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้ มันคือบทเรียนที่ทำให้มนุษย์เข้าใจว่าการมีอยู่มันกลับทำให้เราต้องเลือกทางออกที่สงบสุขเสมอ เพราะฉะนั้นแล้ว เรื่องราวของซามัดจึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของขีปนาวุธครับ แต่มันคือเรื่องราวของมนุษย์ เรื่องราวของความสัมพันธ์แบบรักร้าย ที่เรามีกับอาวุธของตัวเอง เราเกลียดความน่ากลัวของมัน แต่เราก็ใช้มันเพื่อสร้างสันติภาพ เราใช้มันเพื่อปกป้องมรดกของเรา และมรดกของคนรุ่นต่อไป นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายเอาไว้ ให้ทุกท่านได้คิดครับ อาวุธที่อันตรายที่สุดในโลก อาจจะไม่ใช่อาวุธที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำลายล้าง แต่คืออาวุธที่อยู่ในใจเราเอง และการเรียนรู้ที่จะควบคุมมันได้ต่างหากคือความแข็งแกร่งที่แท้จริง และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ RS-28Sarmat หรือ Satan II ที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Weapons History World ของเราด้วยนะครับ หรือถ้ามีใครอยากจะรู้เรื่องราวของอาวุธอื่นๆ เพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ